สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราพาทุกคนมาทำความรู้จักกับไม้ใบอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ราคาไม่แพงเลี้ยงง่ายสวยงามนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศ ไม้ใบชนิดนั้นก็คือ พลูงาช้างนะคะสำหรับต้นพลูงาช้างเนี่ยเขาจะมี ลำต้นที่ว่าเป็นต้นพลูนะคะที่เลื้อยไปเลื้อยมา แต่ต่างที่ว่าสีใบเขาจะ สีเขียวแบบอ่อนๆมีสีขาวแซมเข้ามานะคะ ไม่ใช่ด่างนะทุกคนเป็นแค่สีขาวเป็นลายของเขาเลย วิธีเลี้ยงวิธีการดูแลวิธีการขยายพันธุ์อ่ะเรื่องวิธีการขยายพันธุ์ก่อน วิธีการขยายพันธุ์คือตัดเขานะคะตัดข้อๆนะคะ ที่ว่าเป็นข้อของเขานะคะที่เขาเลื้อย หรือว่าบางทีเขาก็ แตกหน่อออกมานะคะ วิธีการเลี้ยงวิธีการดูแล เว้นวันเอ่อเราไม่ต้องเว้นวันรดน้ำค่ะรดทุกวันอยู่กลางแจ้งได้เลย รับแดดก็กรองแสง ห้า หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ เพราะว่าไม้ใบเขาก็ไม่ได้ชอบแดดแรงนะคะ ราคาก็จับต้องได้นะคะ ราคาหลักสิบเอง จะบอกว่าราคาไม่ค่อยแพงเลยนะคะ ราคาถูกมากนะคะ ใครที่อยากเลี้ยงเนี่ยก็สามารถหาเลี้ยงได้นะคะ ศัตรูของเขาก็คือเพลี้ย เอ่อ เพลี้ยแป้งแล้วก็ไรแดงนะคะ เราต้องใส่สารสกัดตันจีนะคะ หรือเราจะ ฆ่าเพลี้ยฆ่าแมลงไปเลยก็ได้นะคะ บำรุงปุ๋ยมั่งก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ใครอยากให้เราทำคลิปอะไรดีๆ คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย